โอเคนะครับเรามาดูข้อต่อมานะครับข้อนี้ก็จะเป็น ข้อสอบเกี่ยวกับเรื่องพวก ก็เรียกเลขาคณิต วงกลมสี่เหลี่ยมทำอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็อันนี้นะครับจากข้อสอบ Pre-math โรงเรียนราชสีมาปี 2567 นะครับ ตอนที่ 1 ข้อ 14 ข้อนี้ก็จะเป็นข้อที่เป็นมีตัวเลือกนะ ข้อนี้เขาถามว่าอะไรครับเส้นโค้งปิดในภาพ เกิดจากส่วนโค้งวงกลมจำนวนเท่ากัน9ส่วนนะหาก่อนนี้9ส่วนนี้มันอยู่ไหน9ส่วนนี้อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ส่วนที่1ตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้นะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะว่ามีตรงไหนบ้าง ใช่ไหม2ก็บอกโดยแต่ละส่วนมีความยาว2พายส่วน3คือมันเท่ากันอ่ะ แล้วต้อง3อันนี้ก็3 4 5 6เห็นไหม เห็นไหมครับว่าไอ้ส่วนมันอยู่ตรงไหนบ้างนะ7 8 9อ่ะเห็นครบ9ส่วนยังนี่9ส่วนนะให้รู้ก่อนว่าคือตรงนี้นะครับ9ส่วนเท่ากัน แต่ละส่วนมีความยาวคือ2พายส่วน3และแต่ละจุดศูนย์กลางวงกลมเหล่านี้มีจุดยอดของ จุด ของวงกลมเหล่านี้อยู่ที่จุดยอดของรูปหกเหลี่ยมด้านเท่าก็หกเหลี่ยมด้านเท่าก็อยู่ด้านใน ที่เราเห็นนะครับ ถ้าเรามาดูเป็น ให้เป็นเส้นสี เหลืองก็ได้นะถ้ามาดูนะครับก็คือเส้นนี้ไอ้หกเหลี่ยมหกเหลี่ยมด้านในนะครับ เดี๋ยวครูจะลบอันนี้ออกนะ วาดให้เห็นก่อนหกเหลี่ยม ด้านเท่าประกอบด้วยรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า6รูปก็คือเนี้ย6รูป มีอย่างเงี้ยครับ6รูป1 2 3แล้วก็มีความยาวฐานด้านละ2ก็คือด้านอย่างเงี้ย2แล้วก็สูง3หน่วยเขามีเขียนไว้ให้แล้วเนี่ยสูง3หน่วยตรงนี้เลข3อ่ะโอเคนะ เดี๋ยวเราจะมาทำกันนะครับข้อนี้ มาดูกันว่าเขาเป็นประมาณไหน อ่ะ เขาบอกไอ้เส้นโค้งเนี้ยมันความยาวเท่านี้ใช่ไหม มาดูก่อนรูปเนี้ยถามว่ายากไหมมันถ้าดูแวบๆเนี่ยดูยากเลยนะ วิธีการที่เราจะดูเนี่ยเราดูยังไงครับโจทย์พวกนี้มันเป็นโจทย์ที่มันเป็นโจทย์ช้อยเนาะมันเป็นโจทย์ที่มีตัวเลือกนะครับเขาเรียกโจทย์อะไรปรนัยใช่ไหม มันไม่ได้ยากขนาดนั้นต้องคิดก่อนเลยว่ามันไม่น่าจะยาก คือถ้าเกิดเข้าไปแล้วรู้สึกว่าโจทย์มันยากนะ คณิตศาสตร์อะยากเลยแต่ว่าจริงๆโจทย์พวกนี้มันต้องใช้ความเร็วความเร็วนั่นหมายความว่า ถ้าคุณเข้าใจบางอย่างคุณประยุกต์บางอย่างได้จะง่ายดูดีๆนะครับ เราดูข้างในเฮ้ยมันโค้งไปโค้งมาอย่างเงี้ยครูหนึ่ง มันเหมือนพวก spinner เนาะโอ้โหคิดต้องคิดยังไงดูดีๆ ตรงนี้มันหายไปถูกปะ เรามาแบ่งตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้ดีๆนะ โค้งเนี้ย กับรูปเนี้ยเหมือนกันไหม
เหมือน
เหมือนนะเหมือนใช่ไหมพี่ปัน
ใช่
เราย้ายมาใส่ ตรงนี้ เราก็ย้ายตรงนี้มาใส่ ด้านนี้มีอีก2อัน เราย้ายอีรูปเนี้ย เอาด้านนี้ก่อนนะ เอามาใส่ตรงนี้ เห็นอะไรไหมครับข้างในเต็มเลย ข้างในกลายเป็นหกเหลี่ยมที่เต็มแล้ว เราหารูปหกเหลี่ยมได้ไหม
ได้
อันนี้เราหารูปหกเหลี่ยมได้แล้วนะ ฉะนั้นอย่างแรกคือเราจะหารูปหกเหลี่ยม รูปหกเหลี่ยมประกอบด้วยรูปสามเหลี่ยม กี่อัน
หกอัน
6อันฉะนั้นเราจะหารูปสามเหลี่ยมพื้นที่ของสามเหลี่ยม6อันก็คูณ6เข้าไป อีกอันหนึ่งครับ แล้วบอกว่าอ้าวแล้วคูณ1แล้วมันเหลืออะไรเนี่ยมันเหลือตรงนี้ไง ดูว่าเหลืออะไรเหลือตัวนี้นะครับ เปลี่ยนสีให้ เอาสีอะไรสีฟ้าแล้วกัน เหลืออะไรครับ เหลือตรงนี้ถูกไหม
ใช่
กับตรงนี้
ตรง
วงกลมตรงนี้ถูกไหม เห็นอะไรไหม
มันเอามาประกอบกันเป็นวงกลมได้
มันเอามาประกอบกันเป็นวงกลมได้ฉะนั้นถ้ามันประกอบกันเป็นวงกลมได้เกิดอะไรขึ้นก็คือรูปนี้ รวมกับรูปนี้ถูกป่ะก็จะกลายเป็นวงกลม หาพื้นที่ วงกลมได้ไหม
ได้
ก็มี1อันฉะนั้นเนี่ยไม่ยากแล้ว เราก็มาดูครับว่าโจทย์ให้ข้อมูลมาครบไหม เขาบอกว่าเส้นโค้งมาดูสามเหลี่ยมก่อน สามเหลี่ยมเนี่ย รูปสามเหลี่ยมเราหาพื้นที่สามเหลี่ยมยังไงครับ สี่เหลี่ยมรู้จักพื้นที่สี่เหลี่ยมไหมถ้าเราจำสูตรไม่ได้นะเดี๋ยวครูหนึ่งจะบอกให้ว่าต้องทำแบบไหน สี่เหลี่ยมคือกว้างคูณ
ยาว
กว้างคูณยาวเอากว้างคูณยาวคูณกันถูกไหม สามเหลี่ยมคืออะไรก็แบ่งครึ่งมันถูกไหม ตรงนี้เป็นฉากก็ได้ไม่ฉากก็ได้แบ่งเป็นฉากแล้วกันจะได้ดูไงพอแบ่งเป็นสามเหลี่ยมก็คือกว้างคูณยาวเนี่ย มันก็คือกลายเป็นว่ากว้างคูณยาวถ้าเป็นสามเหลี่ยมจะเท่ากับ
กว้างคูณยาวหารสองเอ๊ะ
กว้างคูณยาว ครึ่งหนึ่งก็คือหาร2ถูกป่ะ ฉะนั้นบางคนก็จะบอกว่า1/2คูณกว้างคูณยาว แต่จริงๆยาวมันดูแบบนี้ไม่ได้เขาบอกว่ายาวมันเป็นแบบนี้ไม่ได้นะแล้วถ้าเกิดรูปมันเอียงนี้คิดยังไง รูปมันเอียงก็ต้องคิดแนวตั้งตรงนี้ถูกป่ะฉะนั้นตรงนี้เขาไม่เรียกว่ายาวเขาเรียกว่าสูง ฉะนั้นเขาก็เลยจะบอกว่ารูปสามเหลี่ยม พื้นที่รูปสามเหลี่ยมเท่ากับ1/2คูณ กว้างเนี่ยเขาใช้คำว่าฐาน คูณฐาน คูณสูง ดูสิฐานให้มาไหม เอ้าเขาบอกว่าความยาวฐานด้านละ2หน่วยเรารู้ฐานแล้ว สูงเท่าไหร่
สามหน่วย
3หน่วยป๊าดให้มาง่ายแท้ เขาก็พื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับ1/2คูณฐานคือ ฐานคืออะไรอ่ะเด็กๆเด็กๆถ้าอยากทำเองลองหยุดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วลองคิดต่อ ฐานคือ
สอง
2สูงคือ
สาม
3ฉะนั้น ตัดกันได้ถูกไหม
ใช่
พื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับ
สาม
พื้นที่สามเหลี่ยมเท่ากับ3เราต้องการสามเหลี่ยมกี่อัน
หกอันก็ต้องไปคูณหกได้ 18
6อัน คูณ6เท่ากับ
18
แทบจะตอบได้แล้วถูกป่ะ มี18กี่ข้อ มี2ตัว50 50แล้วมาดูอันต่อมาอันนี้เราได้พื้นที่ของสามเหลี่ยมนะ หกเหลี่ยมนะหกเหลี่ยม หกเหลี่ยมนะ อ่ะไปได้พื้นที่ตรงนี้แล้วนะ ต่อมามาดูพื้นที่วงกลมวงกลมเนี่ย เรารู้อะไรบ้างวงกลมพื้นที่วงกลมเท่ากับอะไรครับสูตรมัน
พาย อาร์กำลังสอง
พื้นที่วงกลมคือพาย
อา
r กำลังสอง r รู้ไหม รู้ไหมรู้ r ป่ะ
เออ รู้
ไหน
ก็คือหนึ่ง เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันครึ่งหนึ่ง
เออ พี่ปันคิดได้ <laughs> ป๊าป๊ากำลังจะไปถอดอันนี้มา อ่ะอย่างแรกอย่างนี้พี่ปันบอกมาก็คือมันครึ่งหนึ่งของอันนี้ถูกป่ะ
ใช่
ถ้าอันนี้มัน2ถูกไหม ครึ่งหนึ่งก็คือ1 1ก็คือใช้ได้เลยนะฉะนั้นเนี่ยพาย r คือ1กำลัง
สอง
ได้
สอง
แหมจะมาตกม้าตายตรงนี้
อ๋อหนึ่ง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 
1กำลัง2ได้1นะก็คือ1คูณ1ได้1ถูกไหมฉะนั้นก็1 1พาย1พายเท่ากับพาย ได้คำตอบยัง
ได้แล้ว
ได้คำตอบแล้ว ตอบข้อ2อ่ะคราวนี้อันนี้คิดแบบอย่างที่พี่ปันบอกมาก็คือให้เราไปสังเกตดูเนาะวงกลม เราดูจากอันนี้ก็ได้นะครับสมมติว่าเราบอกว่าเราไม่รู้เราคิดแบบทื่อๆตรงไปตรงมาเลยเขาบอกความยาว คือ2พาย ความยาวรอบรูปไม่ใช่ความยาวรอบรูปเลยนะครับยาวเนี่ย2พายส่วน3ความยาวของอะไรครับความยาวของส่วนโค้งก็คือส่วนตรงนี้ครับ9ตัวที่ประกอบกันเนี่ย ฉะนั้นตรงนี้มันเท่ากับอะไร เส้นรอบวงเส้นรอบวงเท่ากับเท่าไหร่ครับ
เส้นรอบวงเท่ากับ
สูตรมันคืออะไร
เออ
อันนี้ต้องจำนะจริงๆควรจะจำได้
พายอาร์ พายอาร์คูณสอง
โอเคพาย r คูณ2แต่ถ้าเกิดเขาท่องไงเขาจะบอกท่องว่า2พาย r ถูกไหม เขาบอกไอ้เส้นรอบวงเนี่ย2พาย r แต่เส้นรอบวงเนี่ยมันไม่ได้เส้นรอบวงอันนี้ใช่ไหมโจทย์เขาให้มาก็คือ2พายส่วน3ก็บอกว่ามันแค่1ใน3ของวงกลมเนี้ย ก็คือแบ่งเป็น3ส่วนเนี้ยอันเนี้ย2พายส่วน3ฉะนั้นถ้าเกิดเราจะทำให้เป็นรอบวงแล้วเราต้องคูณด้วย3ถูกปะเพราะมันเป็น3ส่วนถูกไหม
ใช่
หรือว่าอันนี้หาร3ก็ได้เหมือนกันฉะนั้นเส้นรอบวงมันก็คือ2พายส่วน3คูณกับ3เท่ากับ2พาย r เราจะหาค่า r เนาะมาดูก่อนว่าอันเนี้ย3ตัด3ได้2พายตัด2พายฝั่งนี้ได้เลย ฉะนั้นฝั่งนี้เหลือ1 r เลยเท่ากับ
หนึ่ง
1ได้อย่างที่พี่ปันบอกเลยก็คือ r เนี่ยมันเท่ากับ1แล้วเราก็มาแทนค่าในนี้ อันนี้ก็คือคิดได้เหมือนกันฉะนั้นครับบางทีถ้าเราเห็นโจทย์แล้วเห็นรูปบางทีอย่าเพิ่งไปตกใจ คือตกใจได้แต่เราต้อง คิดก่อนว่ามันง่ายฉะนั้นข้อนี้โจทย์ข้อนี้ตอบเลยครับ พายบวก18ก็เป็นโจทย์ข้อหนึ่งนะที่ครูหนึ่งเห็นปุ๊บก็ยังไม่ทำ มาทำที่หลังแต่นี้พอเห็นว่าเป็นไงมันก็ไม่ยากเนาะถูกปะขอให้เรามีความเข้าใจ อ่ะก็เด็กๆเราไปทำกันดูนะครับลองทำความเข้าใจแล้วลองไปทำกันดู ครับ
บ๊ายบาย